ต่อวันพี่วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ เกินสองร้อยไมล์ไหม
บางวันร้อยสองร้อยแต่
ร้อยสองร้อยทุกคน
ถ้าถ้ามาไกลๆนี่ก็วิ่งวันละสี่ห้าร้อยเหมือนกัน
นี่ก็เป็น บริษัทสตีเวนนะฮะเป็นบริษัทแรกที่ผมเข้าสมัครแล้วเขาส่งผมไปเรียนและอบรมทุกอย่างนะครับ ผมทำอยู่กับเขาปีหนึ่ง
เขาเลี้ยงกันในเท็กซัสแล้วก็ลุยเซียนา
มันอยู่ตามลำธารแม่น้ำเหรอ
โนเขาเลี้ยงในนาข้าวเขาจะปลูกข้าว
แม่ถ้าธรรมชาติมันอยู่ตามแบบไหนไอ้เมืองเนี่ย
อยู่ริมทะเลน้ำก่อย
ริมทะเล น้ำก่อย
อันนี้เขาเลี้ยงในฟาร์มในนา
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เมืองซานอันโตนิโอนะครับรัฐเท็กซัสนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมนัดกับพี่ชายคนหนึ่งไว้นะครับ พี่เขาก็เป็นคนไทยนะครับที่ขับรถบรรทุกในอเมริกามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับและเขาก็เป็นคนแรกครับที่ตอนผมเข้าวงการรถบรรทุกใหม่ๆผมรู้จักแกเป็นคนแรกเลยนะครับแกเคยทำกับบริษัทเดียวกับที่ผมเริ่มต้นด้วยนะครับ ซึ่งแกก็อยู่บริษัทนี้มานานมากเลย เผอิญว่าเราคุยกันในกลุ่มนะครับแล้วแกบอกว่าแกมีขนมลูกอมเหลืออะไรเงี้ยที่แบบเหลือจากโหลดอะไรเงี้ยเขาไม่เอาอะไรเงี้ย ก็เหลือค่อนข้างเยอะแกก็เลยถามว่าจะไปให้ลูกผมไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยนัดเจอกันกับแกที่นี่นะครับพอดีผมลงมาส่งของแกก็มารับของแถวนี้นะ ทุกคนในอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับแต่แปลกมากคือพวกเราคนไทยด้วยกันเองนี่ก็เจอกันบ่อยอยู่นะครับเพราะว่าเมืองแต่ละเมืองในอเมริกามันใหญ่ก็จริงนะครับประเทศมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าเส้นทางหลักๆที่เราวิ่งนะครับมันก็จะผ่านตามเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พวกเราเจอกันง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็นัดกับพี่แกไว้ว่า เราจะไปหากินข้าวกันนะครับแล้วผมก็จะจอดนอนตรงนี้เพราะว่าห่างจากที่ส่งของผมแค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยกับแกนิดหน่อยนะครับลองสัมภาษณ์แกดูว่า บริษัทที่แกทำอยู่ทำไมแกถึงอยู่ได้นานนะครับแล้วก็อะไรที่แกชอบนะครับ นี่ผมก็คาดว่าแกน่าจะเดินมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ นี่ผมก็จอดนอนตรงนี้นะทุกคน นอนริมถนนนะครับ ถ้าเราไปหาปั๊มตอนนี้เต็มแน่นอนครับเมืองใหญ่ๆอย่างนี้ บางทีพี่พี่แกรู้ที่จอดเยอะนะครับ เอาแกมาแล้วทุกคน สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนี่เอาขนมไปให้ฝากลูกๆ
โอ้นี่นี่ แกเอาขนมมาฝากลูกนะครับ
หอมดี
นี่ก็เป็นขนมที่ พี่แกเอามาให้นะครับเป็นขนมเด็กๆครับเพราะว่า มันถุงมันขาดนิดหน่อยทุกคนเขาก็เลยทิ้งนะครับ บางทีเวลาอะไรมัน ขาดพังนิดหน่อยคือเขาทิ้งเลยนะครับเขาโละทิ้งเลย นี่ผมก็รอกดชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวกับพี่แกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรถพี่แกด้วยครับผม
นั่นก็โรงแรม
นี่ก็ที่จอดนอนคืนนี้นะครับ
ร้าน อ่ะพี่เดินนำนะ
มีเสียงนกด้วย
เนี่ยนอนฟังเสียงนกเสียงกาสะอาดเรียบร้อย
อืมจอดเรียบร้อยคนนี้ครับพี่ตะ
เกิด ฉุกเฉิน
พี่ตานะครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคน
พี่ตะ พี่ตะ พี่ตะมาอยู่นี่กี่ปีแล้วนะพี่
โอ้ยมาตั้งแต่เรียน high school ตอน นี้อ่าฮะมาเรียน
High school
high school ที่นี่
สามกี่ปีได้แล้วอ่ะสามสี่สามสามสิบกว่าปีแล้ว
หนึ่งเก้าแปดหก
หนึ่งเก้าแปดหกก่อนผมเกิดอีกนะสามสิบอุ้ยเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วพี่ตาพี่ตาขับรถกี่ปีแล้วนะรถบรรทุกเนี่ย
ขับรถมาตั้งแต่สองพันห้า
ปีสองพันห้า
ครับ
จะยี่สิบยี่สิบสิบแปดปีได้ไหม
อ่าฮะ
เนาะสิบแปดปีแล้วเนาะ
ใช่
ทุกคนตอนผมมาเริ่มขับรถนะครับ ผมมาเริ่มขับกับบริษัทสตีเว่นแล้วผมไม่รู้จักใครเลยคนไทยว่าแบบใครขับมั่งอะไรเงี้ยผม
อ่า
ผมไม่รู้จักพี่ตาโดยบังเอิญทุกคน ผมเดินเข้าไปซักผ้าในบริษัทนะครับ แล้วแกเดินมาถามผมเป็นภาษาอังกฤษว่าอยู่มาจากไหน ผมก็เลยบอกว่ามาจากเมืองไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เออพี่ก็เข้าไปซักผ้าเหมือนกัน
ก็ใช่ไง
กำลังแต่ว่ายังไม่ได้ซักเพิ่งจะเดินถือผ้าเข้าไปแล้วเห็นอยู่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้อะโต๊ะโต๊ะคนที่นั่งพักนั่งกินข้าวอะไรกันน่ะ
อ๋อ อืม
แล้วเห็นอยู่ตาเหมือนหมาป่วยอะไร
เอาเหมือนหมาป่วย
อ่าฮะ
เหมือนหมาป่วย
อ่าฮะนั่งแบบว่านั่งแบบว่าแต่นั้นตอนนั้นอยู่ก็ใส่แมสนะแต่พี่คงไม่ได้ใส่
แล้วพี่คิดผมมาจากประเทศอะไร
พี่ ไม่รู้พ่อเห็นอยู่ตาขาวตาดำคงเป็นคนเอเชียแหละเพราะว่าเพราะเพราะว่าตามันไม่ใช่สีอย่างอื่นก็เลยไอ้นี่ถ้าต้องเป็นเดาไม่ถูกอาจจะเป็นได้ทุกประเทศเป็นเวียดนามเกาหลีอะเพราะว่าเราไม่เห็นเต็มหน้าเพราะเขาใส่หน้ากาก
อืม อืม
ซึ่งโอเคก็เรื่องของเขา
นั่นแหละ
anyway
แล้วหลังจากนั้นแกก็ add ผมทุกคน add ผมเข้าไปในกลุ่มคนไทยขับรถบรรทุกนะ ก็เลยทำให้ผมได้รู้จักกลุ่มคนไทยที่ขับรถบรรทุกอยู่ในอเมริกานะครับ พี่ตาพี่ตาทำกับบริษัทนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็สองพันห้า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าทุกคนอยู่บริษัทเดียวมาตลอดนะครับ
อ่านไม่ออกเลย อ่าฮะแบบว่า
ซึ่ง
loyal loyal เป็นคนแบบว่ารักจริง
อืม แกอยู่มา
รักใครรักจริง
แกอยู่มาจน
นี่นี่นี่ป้ายรถเมล์เห็นไหมให้หมุนดูเนี่ยมีที่นั่งรถเอ่อเราสามารถนั่งรถเมล์เข้าไปในเมืองซานแอนโทนิโอได้แล้วมันผ่านหน้าร้านอาหารไทยเลยอร่อยร้านนพเก้าอร่อย
เนี่ยไปรถเมล์ เสียตังค์ไหมค่ารถเมล์เนี่ย
ก็ถ้าเป็นนักเรียนก็ไม่เสียถ้าถ้ามีแอปก็ใช้โทรศัพท์
อืม
จ่ายทางโทรศัพท์ง่ายสะดวกแล้วมันต่อได้ซื้อตั๋วรายวันต่อได้ทุกสายนั่งได้ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งง่าย
ไหนเราจะไปกินร้านไหนพี่
อันนี้ร้านเกาหลี
เป็นบาร์บีคิว
ร้าน เอ่อเนื้อย่างเกาหลีเราไม่กินเราจะไปกินซีฟู้ดเราจะไปแทะไอ้ crawfish
กินซีฟู้ด
crawfish ร้านตอนนี้รถพี่จอดอยู่นู่นอยู่หน้าโมเทลซิกดึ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 กนี้สาวๆสวยๆเดินผ่านเยอะเมื่อกี้ก็มีโอ้ยมาไม่ทันเห็นสาวๆเดินผ่านเดี๋ยวเขาก็ถามคุณต้องการเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เอาเมียดุช่วงนี้ <laughs> ทุกคนแกอยู่กับบริษัทนี้บริษัทเดียวมานะครับจนแกได้เข้าแผนกที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ของพี่เป็นแผนกโลโก้หรือว่าแผนก
แผนกรถไฟ
แผนกรถไฟซึ่งมันค่อนข้างยากนะส่วนมากจะเป็นพวกที่อยู่กับเขามานานแล้ว คือพี่ตาเนี่ยทำไม่ทำพี่ตาก็ได้ตังค์ คือไม่ได้วิ่งแบบพวกผมนะครับแกทำไม่ทำแกก็ได้ตังค์เหมือนเดิมและแกวิ่งน้อยมากต่อวันพี่วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะเกินสองร้อยไมล์ไหม
บางวันร้อยสองร้อยแต่ถ้าถ้ามาไกลๆนี่ก็วิ่งวันละสี่ห้าร้อยเหมือนกันแต่นานๆทีส่วนมากจะวิ่งอยู่
ร้อยสองร้อยทุกคน เออนานทีแทบจะไม่เกินสองสามร้อยโลต่อวันนะครับแต่แกได้จ่ายทุกวันนะครับ
นี่ร้านเกาหลีดูสวยไหมมันมี
ต่อให้บางวันไม่มีงานแกก็ได้นะครับนี่ก็เป็น บริษัทสตีเวนนะฮะเป็นบริษัทแรกที่ผมเข้าสมัครแล้วเขาส่งผมไปเรียนและอบรมทุกอย่างนะครับผมทำอยู่กับเขาปีหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดินมาทางนี้ดูร้านอาหารบ้าง
เดี๋ยวดูรถก่อน
ร้าน ร้านเอาดูรถก่อนโอเค
นี่นะมันเป็นตู้เย็นนะครับบริษัทแรกที่ผมเริ่มเรียน เป็นประเภทขนตู้เย็นนะ
อ่ะดูข้างในก็ได้เดี๋ยวเปิดให้
คือทุกคนส่วนมากบริษัทใหญ่ที่นี่นะครับ มันจะจ่ายไม่ดีเท่ากับบริษัทเล็กนะครับผมไม่ได้หมายถึงทุกบริษัทนะครับแต่แต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากพี่แกก็เป็นคนบอกผมเองว่าทำบริษัทนี้พักหนึ่งก็ออกไปหาบริษัทอื่นทำอะไรเงี้ยที่มันจ่ายดีกว่าแต่ถ้าเราอยู่กับเขานานมากๆทุกคนเขาให้เขาเรียกว่าอะไรให้สวัสดิการดีเนาะ
ก็
การเป็นคนขับเขาอ่ะมันมีค่ารักษาพยาบาลเงินสะสมบำนาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน
หลายๆอย่าง ซึ่งเขาจะ take care ดีครับถ้าอยู่กับเขานาน ทุกคนรุ่นนี้ก็เป็น Kenworth ทีหกแปดศูนย์
ดูเตียงไม่ให้ไม่ให้ดูข้างในเตียงนะดูแต่ข้างนอก
นะครับ ดูภายในครับ ถังดับเพลิง ว้าวกลิ่นกลิ่นมะลิเหมือนเดิมนะ
อ่ากินมะลิ
สไตล์พี่อะ
อือฮึมีหลายอันเอาไปไหม
สะอาดสะอ้าน
ก็ไม่ค่อยหรอกไม่ค่อยเก็บ
ทุกคนดูนี่ก็เป็นภายในนะครับ
ชอบพกน้ำหอมชอบกลิ่นหอมๆเนี่ยกลิ่นมะลิมีหลายอันซื้อมาตุนไว้มันไม่ค่อยมีขายตามวอลมาร์ทอะไรไม่มีถ้าเจอปั๊มน้ำมันขายจะซื้อมาเป็นโหลเลย
นี่ก็เป็น กล้องหน้ารถนะครับสองหน้าสองหลังบางทีก็ส่องไข่คนขับนะครับ
มา เอ่อนี่เขาสามารถมองเข้ามาเห็นไอ้นี่อ่าสามสิบองศานี่คือกระติก
อืม อืมนี่กระติก
ตอนนี้ปิดไว้เพราะไม่ค่อยได้กินไม่ไม่ค่อยได้ทำส่วนมากจะมีน้ำมีมะนาวแล้วก็มีไอเนี่ยหัวหอมรู้ป่ะ
เสียบสิบสองโวลต์ อันนี้อันนี้ปรับแช่แช่แข็งได้เลยใช่ไหมพี่
freezer ได้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คือ เคล็ดลับของหัวหอม เดี๋ยวจะบอกให้
อืม
เวลานอนก็ ฝาเป็นชิ้นบางแล้วยัดใส่ถุงเท้า
อืมอืม
นอนแล้วมันก็จะทำให้นอนหลับสบาย
ทุกคนแกอยู่มานานจนแบบว่าเวลาบริษัทมีรถปีใหม่ๆเข้ามานะครับเขาจะเปลี่ยนให้แกตลอดนะฮะ แกแทบไม่ค่อยได้ขับรถเก่าหรอกแต่บางทีขึ้นอยู่แกแกก็ไม่ยอมเปลี่ยนขี้เกียจย้ายของ
อืม
แต่แกอยู่เขานานจัดจนแบบว่ามีรถใหม่เขาก็ offer ให้เลยนะครับ ให้แกรถใหม่ตลอด บริษัทสตีเวนนะครับ
คุยเล่นๆนี่คือวิทยุ นี่นี่นี่
ฮะ
วิทยุไอ้ดาวเทียม
ดาวเทียม
คือว่าฟังได้ตลอดมีเป็นสามร้อยกว่าช่องมี
ทุกคนนี่ก็เป็นถังดับเพลิงนะครับเป็นกฎหมายนะครับเราจะต้องมีติดรถไว้แล้วต้องชาร์จให้เต็มอยู่ตลอดนะ เกมทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปหาอะไรกินกับพี่แกนะครับ
เป็นสำหรับกีฬานี้ร้าน เอส เอ ทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมไปข้างหน้ามันเป็นรูปไอ้ตัวที่เราจะกิน
โอเค นี่ก็
ร้านเอสเอสที
ร้านอาหารที่เราจะกินนะครับ
อยู่ที่เมืองซานแอนโทนิโอไอ้นั่นคือถนน ไอ สามสิบห้า ไอ สี่หนึ่งศูนย์ อยู่ริมถนนเลยถ้าถ้าจะใครผ่านมาก็รถบรรทุกมาจอดได้
อืม
ที่ที่จอดรถประจำตำแหน่งตรงนั้น
โอเค ผมจะได้ mark ที่จอดไว้
ไอ้นี่คือไม่มีใครจอดนะจะมีพี่มาจอดตรงนี้คนอื่นเขาจะไปจอดตรงที่อยู่จอดกันมันอยู่ใกล้เลยจอดแล้วลงมา
อืม ทุกคน ถ้าอยากรู้เรื่องร้านอาหารที่จอดในอเมริกานะต้องพี่คนนี้เลย รู้เยอะมากแกรู้ทุกซอกทุกมุม เป็นคนชอบเที่ยวครับชอบเที่ยวชอบคือเที่ยวหาที่เที่ยวสวยๆแล้วก็หาที่กินอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โสดนะครับ
อ่ะ ดูเอานกมาเดี๋ยวพี่จะไล่ให้มันบิน
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
<laughs> นกเป็นฝูงเลยอ่ะแต่ว่ามันมันนอนแล้วปล่อยมันเถอะนกนกเต็มต้นไม้เลย นี่เราเข้าไปนี้
คือแกจะใช้ชีวิตแบบนี่มากทุกคนแบบ ทำงานเก็บตังค์อย่างเดียวนะครับ
เอสเอ
ลูกก็โตแล้ว ทำงานเก็บตังค์อยู่บนรถอย่างเดียวโอ้
Hi two please. You have a
นี่เดี๋ยวถ้าหลังเรากินอาหารเสร็จพี่ก็จะยิงตรงออกไปส่งของที่ดัลลัสต่อ
อือฮึ
แต่ว่าชั่วโมงหมดก่อนไม่ถึง
คงไม่ถึงหรอกคงไว้พี่จะจอดจอดนอนที่ฮิลโบโลปั๊ม ที เอ
อันนี้ของใครนี่ของพี่อ่ะ
เออถือมาด้วย กินน้ำประจำตัวดื่มน้ำ
อันนี้ร้านซีฟู้ดอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่มันมีข้าวผัดมีซุปด้วยแต่อย่าไม่ต้องกินซุปหรอก
ดูพี่ เมืองใหญ่ๆก็หาของกินง่ายเนาะ
โอ้ยเยอะเออทางนู้นก็มีแต่ร้านอาหารร้านอาหารไทยก็มีอยู่ลอดใต้สะพานนี้ไปร้านเกาเกาหลีก็มี
ตอนนี้เราก็รอสั่งอาหารอยู่นะครับ เห็นไหมทุกคนคือที่เนี่ย มันหายากมากเลยนะครับที่แบบว่าคนที่จะอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเป็นเวลาระยะเวลานานๆนะครับซึ่งเป็นเพราะว่าในอเมริกานะครับมันมีบริษัทรถบรรทุกเยอะมากแล้วพอคนเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับบริษัทใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเลือกที่จะออกไปหาทำบริษัทที่มันเล็กลงนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับ มันจะจ่ายค่อนข้างดีกว่าครับผม แต่อย่างพี่แกเนี่ยแกทนอยู่มาได้แบบ สิบหก สิบเจ็ดปีกับบริษัทเดียวอย่างเงี้ยมันก็สมควรครับที่มันที่บริษัทเขาจะแบบว่า ให้สวัสดิการแกดีอะไรเงี้ยคือได้เข้าในแผนกที่มันเข้าค่อนข้างยากกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ คือส่วนมากคนหลายๆคนก็ทำแล้วได้ประสบการณ์เขาก็ออกนะครับ แต่การที่แบบเราอยู่บริษัทใหญ่ๆข้อดีมันก็มีครับอย่างเช่นพวกสวัสดิการเงินสะสมบำนาญพวกประกันสุขภาพอะไรเงี้ยครับทำไมถึงเรียกว่าสวัสดิการอย่างเช่นประกันสุขภาพที่เนี่ยครับ คือค่ารักษาพยาบาลแพงมากและเมื่อเรามีบริษัทที่เราทำด้วยเนี่ยเขามีประกันขายอะไรเงี้ย มันก็จะถือเป็นแบบว่าเป็นเป็นเดียวที่ค่อนข้างดีมากครับ อย่างแกแกก็ งานสบายๆฮะวิ่งไม่วิ่งแกก็ได้ตังค์แล้วทุกวันนี้แต่อย่างผมมันเป็นวัยที่ยังต้องรีบบู๊รีบทำมาหากินนะครับ ก็ยังต้องออกมา หาทำในบริษัทที่มันจ่ายดีกว่านะครับ แต่ไม่ได้หมายความบริษัทใหญ่ไม่ดีนะครับมันดีครับถ้าเราจะทำอยู่กับเขาแล้วก็เกษียณอยู่กับเขาก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีครับอย่างพี่แกเงี้ย อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
Crawfish
crawfish ไม่ภาษาไทยนะพี่
อ่าไม่มีเมืองไทยไม่มี
จริงเหรอ
อืมคนลาวเขาเรียกกันว่าแมงคอแดง
แมงคอแดง
เออคนคนลาวประเทศเราอ่ะ แต่ว่า
นี่ก็สั่งมาทุกคนเกือบสองโลครับผม
จะหกไหมวะ
สองโลเทเลย
โต๊ะนี้มันไม่เป็นไร
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่าเมืองไทยไม่มีผมก็พยายามจะนึกชื่อนะพี่
ไม่มี
เหรอ
เขาเลี้ยงกันในเท็กซัสแล้วก็ลุยเซียนา
มันอยู่ตามลำธารแม่น้ำเหรอ
โนเขาเลี้ยงในนาข้าวเขาจะปลูกข้าว
แม่ถ้าธรรมชาติมันอยู่ตามแบบไหนไอ้แมงเนี่ย
อยู่ริมทะเลน้ำก่อยนะ
ริมทะเล น้ำก่อย
อันนี้เขาเลี้ยงในฟาร์มในนาที่ตรงไหนมี
สี่พาวครับ
ทำ ตรงไหนทำนาข้าวได้อะ
อืม
เขาจะ เขาจะเลี้ยงไว้ในนาข้าวแล้วมันมันกินข้าว
อืม สุดยอด
นี่นี่ข้าวผัด
นี่พี่สั่งซอสมาเพิ่มเหรอ
สั่งซอสมาเพิ่มสั่งซอสไอ้ lemon pepper กับไอ้นี่มันซอสเผ็ดซอส ซอส Cajun
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัวกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนกินเสร็จครับผม
One hour later.
นั่งแทะปูแทะกุ้ง
แทะจนเล็บถลอกเลย
กินหอยง่ายกว่าเยอะ
<laughs> กินหอยง่ายกว่าเยอะ
เออ
สมมากมากินหอยมักจะโดนหอยกินน่ะดิ
หอยสด <laughs> เนี่ยกินในตัวนะ
อืม เพิ่งรู้นะว่าบ้านเราเขา
รถเนี่ยมี มีคนมาจอดข้างหลังเราด้วยโหมุม
อืม คนเริ่มมาจอดนอนแล้ว
สาวๆไปไหนสาวๆออกมายัง
แน่
ดึกๆเดี๋ยวสาวๆมาเคาะประตู
ไม่รู้หลับแล้ว อย่ามาเคาะนะตังตึงไม่มีให้หรอกนะ
<laughs> กี่โมงกี่โมงแล้วเนี่ย ยะ
พี่จอดขับต่อเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปต่อ ไปได้เท่าที่ชั่วโมงได้อะ ไปสักหน่อย หรือว่าจะออกแต่เช้าดี
ไม่จอดนอนตรงนี้เหรอ
ฮะ
จอดนอนนี้มา
อ่า
อืม
รถกำลังว่าง
ดึกแล้วนะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ขับเลยออสตินไปหน่อย ขับไปนอนชิสโบโร
ตู้ใหม่เชียนะ
อือฮึ พี่ไม่ไปส่งนะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไป
รถอยู่ ระวังระวังสาวหิ้วนะ
อืม
เข้าพุ่มตรงนั้นนะ
ผมจะกระโดดตามเลยเหรอ โอ้ยลบสิบ ขนอะไรมาเนี่ยลบสิบ ลบสิบฟาเรนไฮต์ อันนี้มันเป็นเครื่องดีเซลนะพี่เนาะ
เครื่องดีเซลเนี่ยถังน้ำมันเครื่องดีเซลตู้เย็นมันคือตู้เย็น
เครื่องดีเซล นี่ก็มันก็จะมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันดีเซลอันนี้ถัง
เจ็ดสิบห้าแกลลอน
ถังนี้เจ็ดสิบห้าแกลลอน
อ่ะฮะ
โอ้ถังใหญ่เนาะ
อือฮึมันติดลบสิไงมันแช่ไอติมได้นะเนี่ย
อืม
ขนไอติมขนอะไรได้สบาย ระวังรถข้างหลัง
เมื่อก่อนผมก็ลากกันนี่แหละครับ ปีหนึ่ง ใส่พิตาแน่นอนนี่แหละมั้ง
อืมเดี๋ยวจะไปต่อ
นี่
เลย
นี่ล้างรถมาเป็นทำไมหัวมันเงาดีจัง
โอ้ไม่ค่อยได้ละจอดไว้จอดไว้เฉยๆก็มีคนมาล้างให้
อืม
อยู่ที่ยาร์ด
บริษัทนี้เวลาเข้าจอดเข้าที่ terminal เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นบริษัทบ้านเราก็บริษัทแม่เนาะ
ยาร์ดเขาเรียกว่ายาร์ด
อืม
เข้าเข้า
เขาก็จะมีรถมาล้างให้ตลอดนะครับ
มีมีคนมาล้างรถให้ตลอด
นี่ เคดับเบิลยู
ดูแล
ที หกแปดศูนย์ แกก็วิ่งคันนี้มาหลายปีแล้วเนาะมายังไม่ขึ้นสักที วิ่งอยู่แถวนี้ในเท็กซัสครับวิ่งโลโก้
<laughs>
วิ่งส่งอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ส่งเอาไปขึ้นรถไฟมั่งใช่ไหม
ดู อือฮึ
เอาตู้ไปส่งรถไฟ แผนกแกนี่เมื่อก่อนตอนผมทำผมก็อยากเข้านะครับแต่ว่าส่วนมากมันจะเต็มนะพี่เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แผนกแกมันจะเต็มง่าย ส่วนมากจะเป็นพวกเออเขาเรียกว่าอะไร เก่าประสบการณ์อยู่ในบริษัทนานเขาถึงจะให้เข้า <laughs> เข้าไม่ค่อยได้หรอกเต็มครับ ถ้าวิ่ง โอ ที อาร์ เขาก็จะจ่ายเป็นไมล์นะแต่ว่าวิ่งอย่างพี่เขานี่ เหมาจ่ายครับวิ่งไม่วิ่งแกก็ได้ สบายแล้วเสือนอนกิน พี่กะว่าอยู่เกษียณกับบริษัทนี้เลยไหม
คงงั้นแหละขี้เกียจไปไหนแล้วมัน
มันคงงั้นนะอยู่มาขนาดนี้แล้วใช่ไหม
มันลงตัวมันสบายมันไลฟ์สไตล์เรามัน
เออ ลงตัวเออ
ทุกอย่างอะมันลงตัวมันไม่ไม่วุ่นวายเขา
เก็บเงินอย่างเดียวเลย
อิสระเสรีอิสระภาพไม่มีใครจู้จี้จุกจิกอยากทำอะไรก็ทำไป
ใช่ มันเป็นเฉพาะอยู่แผนกพี่หรือเปล่า
เฉพาะพี่ครับ
ใช่
ฮะ
ไม่จู้จี้จุกจิกใครไปจู้จี้อยู่นานขนาดไหนอยู่นานกว่าเขาเรียกอะไรคนหาโหลดอยู่นานกว่า คนในบริษัทหลายๆคนเนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนเขาเคย offer ให้พี่เป็นอะไรนะอยู่ในออฟฟิศเหมือนกันใช่ไหม
หลายอย่างนะไม่ไม่
แต่พี่ไม่เอา
ไม่ชอบอยู่ในออฟฟิศ
เออพี่ชอบขับรถเที่ยว
ให้ ให้เป็นเทรนเนอร์ก็เป็นจะให้ไปทำงานในออฟฟิศก็ไม่ทำ
อืม
ขี้เกียจ ขับรถเล่นดีกว่ากินลมชมวิว
อืม โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเค